สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับ คลิปนี้นะจะพาทุกคนมาทำการต่อ hub เข้า ไอแพด แล้วปล่อยสัญญาณภาพออกไปที่หน้าจอคอมหรือหน้าจอมอนิเตอร์นะครับผมนะ ทีนี้ตัวนี้มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะครับ หน้าจอ ไอแพด ผม จอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับผมผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อ ไอแพด เข้ากับจอมอนิเตอร์ให้ดูนะครับ เราทำการเสียบปลงเสียบปลั๊กอะไรหน้าจอ มอนิเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อเข้ากับจอมอนิเตอร์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ มีตัวตั้ง ไอแพด นะครับ สมมุติว่าเราจะอยากทำการตัดต่อนะ ทำการตัดต่ออยากได้ที่หน้าจอใหญ่ๆหน่อยอะไรเนี้ย เราก็ทำการต่อเข้ากับหน้าจอมอนิเตอร์ได้นะครับ ต้องขออภัยฉากด้านหลังนะครับผมนะ เครื่องสำอางภรรยาผมเพียบเลย เขาเอาไว้ขายออนไลน์นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มาโฟกัสที่นี่ดีกว่า อ่า ทีนี้ก็เอา hub ของ Ugreen ตัวนี้นะครับผมนะ hub ของ Ugreen เลยนะครับ ตัวนี้เอามาสวมเข้ากับ ไอแพดแอร์ ห้า เรา หรือว่า ไอแพดแอร์ สี่ เรา หรือว่า iPad Pro เรา ก็ได้ หรือว่าจะเป็น แท็บเล็ตก็ได้นะครับผมนะ อ่ะ ลองสวมเข้าไปเลยครับปึ๊บ อ่ะ ทีนี้ผมสวมเข้าแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นนะ ผมสวมเข้าแบบนี้แล้วนะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะปลดล็อกหน้าจอนะครับ อ่า มันพอมันสแกนหน้าผมนะ ก็คือถ้าเอาเข้าหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ย มันจะ มันจะไม่เต็มจอ มันจะ อันนี้หน้าจอของมอนิเตอร์มันจะเป็น สิบหกต่อเก้า อันนี้มันจะเป็นหน้าจอ อ่าของ ไอแพด เขาเรียกว่าหน้าจออะไรนะ เหมือน สี่ต่อสาม เหมือนอะไรผมก็พูดไม่พูดไม่ถูก โอเค อย่างนั้นไปต่อเลยนะครับ ก็คือเราเปิดหน้าจอ ไอแพด เราขึ้นมานะครับผมเสียบปลั๊กของจอมอนิเตอร์เรียบร้อย ก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าจอมอนิเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ทีนี้ก็ลองสวมเข้าเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ ให้มันพูดอ่ะ ติดแล้วนะครับผม เป็นจอ ไอแพด ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็หาที่ตั้งไว้ให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่าเราจะใช้งานตัดต่อยาวๆนะครับ ก็สามารถเอา เอส เอส ดี มาต่อใส่ hub ได้ เอาหูฟังมาต่อใส่ hub ได้นะครับผมนะ ทีนี้ ก็ทำเป็นเหมือนแบบอันนี้เลย มีคีย์บอร์ดไร้สาย มีเมาส์ไร้สายนะ ทีนี้เราก็เชื่อมต่อไปแล้ว เราก็เปิดคีย์บอร์ดไร้สายปั๊บ อ่า แล้วก็เปิดเมาส์ไร้สายปั๊บ มันก็จะทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเมาส์ไหม เมาส์กระดิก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 ไหม อืม ทุกคนอาจจะอยู่ไกล อ่ะ ทีนี้มาอยู่ใกล้แล้วนะ ทีนี้อยู่ใกล้แล้วเนาะ ก็เห็นไหมครับ เห็นเมาส์ไหมอ่า เห็นเมาส์ไหม ก็ลองกดเข้า YouTube นะครับ กดเข้า YouTube อ่า เห็นไหมอ่า ลองค้นหาช่อง MrMooReview สิ อ่า MrMooReview นะครับ นี่ไง เห็นแล้วครับ MrMooReview ไปกดติดตามกันเยอะนะครับ ก็ เข้ามาใน YouTube มาดูจอใหญ่ได้นะครับผมนะ ทีนี้นะครับเราจะตัดต่อ แต่แต่สีมันสีจอมอนิเตอร์ก็เป็นแบบนี้นะ นะครับนี่ครับทีนี้ลองเข้าแอปตัดต่อลองดูนะครับปึ๊ดนะครับ LumaFusion เห็นไหมเราจะตัดต่อวิดีโอนะครับทีนี้ก็ตัดได้เลยนะครับผมก็ทำการเราดูจอใหญ่เลยหรือเอาจอเล็กไปไว้ไกลๆหน่อยก็ได้นะครับก็ยังได้เลยนะครับอ่ะ นี่ครับ เรามาเรามองดูจอมอนิเตอร์นะครับเราตัดจากตัดจอใหญ่ไหมแล้วก็ดูจอมอนิเตอร์ได้เลยนะครับ อ่า เพราะว่ายังไงมันก็ควบคุมควบคุมแบบตรงตำแหน่งกับ ไอแพด อยู่แล้วนะ อ่าตัดสมมติว่าตัดอ่ะตัดตรงนี้ปึ๊ดนะครับ อ่าตัดตรงนี้ปึ๊ดนะครับแล้วก็ลบทิ้ง นี่ครับ ก็เราทำในจอมอนิเตอร์ใหญ่เลยนะครับ อ่าก็จะทำให้มันจอใหญ่สะดวกสบายดูง่ายขึ้นนะครับก็ถ้า ถ้าใครขี้เกียจจอต่อจอมอนิเตอร์ก็ ทำใน ไอแพด ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากให้ดูประสิทธิภาพของ hub นะครับอ่ะโอเคทีนี้ ตัดต่อได้นะครับตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อได้สิต่อจอมอนิเตอร์ได้ สามารถดู control ตัดต่อในในคอมได้นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ช่อง MrMooReview นะครับ MrMooReview นะอืมนี่เลยช่องนี้นะ อ่ะดูคลิปแรกนะครับ อ่ะ เป็นที่ผมรีวิวผ้าเช็ดหน้าจอนะ ทีนี้ เสียงมันจะออกตรงนั้นนะครับเสียงมันจะออก เดี๋ยวผมเอาเสียงให้ฟัง
ปั๊บนะครับเงาเลยนะครับเงาเลยนะครับเห็นไหม
เสียงมันจะออกจอมอนิเตอร์นะครับท่านั้นเราต้องใส่หูฟังนะครับอ่ะเราได้หูฟังมาก็สวมเข้ากับ
ใช้ได้ดีมาก
แจ็ค สามจุดห้า เลยเออสวมเข้ากับรู สามจุดห้า เลย ตึ๊บ
เงาวับไปกับตาครับท่านผู้ชมเห็นไหม เงา
อ่ะได้ยินแล้วนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาให้ฟังนะ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินไหม เช็ดเอาเลยนะครับเราก็มาทำการ เราก็มาทำการทำความสะอาดได้นะครับ เออว่ะ นะครับ โอเคนะครับได้ยินนะ ทีนี้ผมจะถ้าเราไม่มีหูฟังแบบนี้ล่ะเราจะเอาหูฟัง gaming ใส่ได้ไหมได้ครับผมที่เป็น ยู เอส บี นะอืมถอดออกก่อนนะ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะทีนี้เรามีหูฟัง gaming แบบนี้นะครับเราเอาสวมใส่ช่อง ยู เอส บี เลย อ่า ช่อง ยู เอส บี แบบนี้ครับช่องใหญ่นะโอ้ยไม่ถนัดเลยทุกคนเอ้ย นี่ครับช่อง ยู เอส บี เนี่ยนะครับช่องใหญ่นะช่อง ยู เอส บี เอ นะ ฮึบนะครับก็สวมเข้าเลย ยู เอส บี นะตึ๊บนะครับอ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ไฟติดแล้วนะครับทีนี้ก็ฟังได้เลย นี่ครับได้ยินนะครับ ใส่ได้ เดี๋ยวผมเอาให้ให้ฟังเสียง
นะไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากก็ได้ละ ในราคา หกสิบ บาทเองนะครับทุกคน โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะ แจ่มจะแดมแจ่มเบ้าขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บ ไอแพด ก่อนนะ โอเคนะครับสำหรับผ้าเช็ดทำความสะอาดราคา หกสิบ บาท
โอเคไหมครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับต่อจอมอนิเตอร์ได้ฟังเสียงได้ใน Small Talk หรือว่าหูฟัง gaming หรือว่าจะโอนย้ายข้อมูลไปด้วยนะครับ ตัดต่อใน จอมอนิเตอร์หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงดูบอลผ่านจอใหญ่ยังได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เด้อโอเคนะครับทุกคนสำหรับ การต่อ ไอแพด เข้าจอมอนิเตอร์ผ่าน hub ตัวนี้นะครับผมซึ่งใช้งานได้หลากหลายคุ้มมาก ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจก็ไปคลิกลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยนะครับผมนะ ตัวที่แล้วกับที่ผมรีวิวคลิปที่แล้วเลยนะครับผมตัวตัวเนี้ยตัวเหมือนคลิปที่แล้วเลย ตัวเดียวกันนะครับผมนะ ก็ลองมาต่อจอคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้หรือว่าจะไปต่อใส่สมาร์ททีวียังได้เลย ที่มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการรีวิววิธีการต่อ hub ต่อจอ ไอแพด หรือแท็บเล็ตออกจอมอนิเตอร์ของเราผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMooReview เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกๆคนไปก่อน สวัสดีครับ